สายแรกครับคุณเปิ้ลครับคุณเปิ้ลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณเปิ้ลสัปดาห์นี้อยู่กับคุณหมอประทักษ์นะครับ
ค่ะ
ขอเชิญคุณเปิ้ลพูดคุยกับคุณหมอได้เลยครับ
เวลาแบบความรักกับแฟนอย่างเงี้ยค่ะคือนานๆทีเราจะเจอกันเนี่ยค่ะเพราะว่า แฟนนี่ทำงานอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมคะ
ครับ
พอเรามาเจอกันเนี่ยก็มีการแบบทำรักกันนานมากมาราธอนอะไรประมาณนั้น
มาลุมมาตุ้มโอเคครับ
มาราธอน <chuckles> คุณเปิ้ลบอกมาราธอน
ก็ แบบประมาณ 1 ชั่วโมงก็ยังไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้เขาจะทำนานนะคะแล้วทีนี้น้ำหล่อลื่นเรามันก็จะหายไปใช่ไหมคะมันก็จะทำให้เราเจ็บมันก็จะฝืดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
อันนี้ มันจะมีอะไรช่วยฝ่ายหญิงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็คือถ้าพูดถึงว่าโอเคการมีการร่วมเพศแล้วก็ มีเหมือนกับนานก็คือการหลั่งที่ช้า
นาน
ครับแล้วน้ำหล่อลื่น
ใช่ไหมอันนี้ก็มันก็อยู่ในกลุ่มของ ถ้ามีปัญหาจนคือช้าธรรมดาเนี่ยคนมักจะบอกยิ่งช้ายิ่งดีใช่ไหมแต่ว่าอันนี้อาจจะช้าเกินไป
โอ้โห
ใช่ไหมช้าเกินก็มีอยู่ในกลุ่มนี้เหมือนกันนะมีกลุ่มนี้เหมือนกันก็คือว่าธรรมดาเนี่ยเราจะพบว่าในคนวัยรุ่นเนี่ยก็จะมีการหลั่งเร็ว
ค่ะ อือฮึ
ใช่ไหมหลั่งเร็วแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนที่เริ่มมีประสบการณ์ทางเพศเนี่ยอาจจะมีประเด็นของการหลั่งช้าเกิดขึ้นได้
ครับ
ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นเรื่องของความบกพร่องทางเพศอันหนึ่งนะอันนี้ก็คือผมว่าอันนี้คงต้องคุยกันนานเพราะว่าอันนี้คงต้องเข้ามาในคลินิกใช่ไหมอันนี้ก็คือประเด็นว่าคือการหลั่งช้า
ครับ
แต่คำถามว่าโอเคถ้าคิดว่ามันเจ็บแล้วเนี่ยถ้ามันเจ็บถามว่าวิธีแก้ง่ายสุดถามว่าทำยังไงโอเคอาจจะใช้วิธีอื่นที่ยังไม่ต้องมีการสอดใส่ได้ไหม ใช่ไหมก็คือฝ่ายหญิงทำให้ฝ่ายชายไปก่อน ใช่ไหมโอเคเมื่อคุณจะโอเคใกล้ผู้ชายอาจจะรู้สึกว่าโอเคใกล้จะถึงจุดสุดยอดทางเพศแล้วก็คือค่อยใส่ก็ได้
ค่อยแต่อ๋อ
ก็โอเคก็อาจจะลดปัญหาประเด็นนี้ลงไปได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าโอเคบอก
ค่ะ
สอดใส่ไปแล้วเป็นเวลาเป็นชั่วโมงเนี่ยคือคงจะก็เห็นด้วยนะว่าอาจจะมีอาการเจ็บเพราะว่ามันมีช่องคลอดอาจจะมีอาการแห้งแต่ว่าตอนนี้มันขึ้นอยู่กับว่าความต้องการของทั้งคู่เป็นยังไงมากกว่าใช่ไหมถ้าเกิดว่าโอเคคุณมีความพร้อม ใช่ไหมทางเพศ มีถูกกระตุ้นทางเพศพร้อมกันไปด้วยโอเคคุณอาจจะไม่มีประเด็นปัญหานี้ก็ได้เพราะจริงๆแล้วถ้าถามว่า โอกาสที่ผู้หญิงจะถึงจุดสุดยอดทางเพศได้เนี่ยจริงๆช้านะ ช้าใช่ไหมดังนั้นถ้าถามว่าผู้ชาย หลังช้าเนี่ยธรรมดาแล้วผู้หญิงบอกน่าจะดี น่าจะดีในทฤษฎีนะในทฤษฎีน่าจะดี
จะได้ไปถึงพร้อมกัน ครับ
ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ก็โอเคอาจจะต้องถามว่าโอเคเขามีความพึงพอใจกับการร่วมเพศครั้งนี้หรือเปล่าใช่ไหมอันนี้ก็คือเป็นประเด็นถ้าเขามี
ครับ
ค่ะ
ความพอใจใช่ไหมเขาอาจจะมีความรู้สึกถึงจุดสุดยอดในผู้หญิงได้หลายๆครั้งในการร่วมเพศครั้งนี้ก็ได้ซึ่งมันก็มีในทฤษฎีบอกว่าโอเคผู้หญิงอาจจะมีการถึงจุดสุดยอดพร้อมๆกันหลายครั้งในการร่วมเพศครั้งเดียว
ครับ ครับ
คือจริงๆมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นปัญหาแล้วเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาการคุยแต่ว่าวิธีแก้ง่ายที่สุดเนี่ยก็คือว่าโอเคถ้าคิดว่าที่หนึ่งทำตัวคุณให้พร้อมที่สองเนี่ยถ้าเกิดว่าใช้เวลานานก็โอเคคุณก็อาจจะใช้วิธี
แต่ ฮัลโหล
ใช้
อื่นใช้มือใช้อุปกรณ์อื่นร่วมด้วยช่วยไปก่อน
ภายนอก ช่วย
ไม่ให้ใช้คุณหมอไม่ให้ใช้
แล้วก็ อะไรนะครับ
เขาไม่ให้ใช้
อ๋อ
เขาไม่ให้
แฟนเขาไม่
แฟนบอกไม่ให้ใช้
ใช้
ยอม
เลย
เขาไม่ยอมใช่ไหมก็อันนี้คง
บางทีเนี่ยเราเรียบร้อยไปแล้วแต่เขายังไม่อ่ะแต่เขายังแบบต่อได้อ่ะเราเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเขายังมีความต้องการต่ออะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นเนี่ยผู้หญิงเราอ่ะพอแบบมันถึงแล้วอะไรเงี้ยมันก็จะไม่มีความต้องการอีกใช่ไหมคะ
ฮะ
เข้าใจแล้วตอนนั้นก็จะเริ่มแห้งแล้ว
แต่ว่าเขายังต้องการต่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม
คืออย่างเงี้ยคือประเด็นนี้คือ
อืม
ภาษาอังกฤษเรียก sex talk คือมันต้องคุยกันนะคือระหว่างคู่เพศสัมพันธ์เนี่ยคือผมว่าคือเวลาเรามีความสุขทางเพศเนี่ยมันไม่ใช่ว่า
ค่ะ
คุณชนะผมแพ้ใช่ไหมถ้าเป็นอย่างนั้นไปมันก็ไม่มีความสุขเพราะคนหนึ่งมันรู้สึกว่าตัวเองรู้สึกเดือดร้อนแล้วไม่ไหวแล้วใช่ไหมไอ้คนหนึ่งบอกคุณสนุกของคุณอยู่คนเดียวใช่ไหมคือผมว่าอันนี้คงต้องคุยกันแล้วพูดกันให้รู้เรื่องเพราะว่า
ไม่ไหวแล้ว
ครับ
บางทีนะมันเป็นความอะไรล่ะ อาจจะเป็น double standard ไอ้คนหนึ่งก็อยากจะทำไปเรื่อยไอ้คนหนึ่งบอกว่าพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆเงี้ยนะผมว่าวิธีที่ดีที่สุดสำหรับกรณีนี้นะที่หนึ่งก็คือคุยกันได้ไหมถ้าคุยกันไม่ได้คุยกันไม่รู้เรื่องก็ต้องหาคนกลางมาคุยโอเคก็คือคุณก็ไ
หาคนกลางมาช่วย
ไปคลินิก
ที่คลินิก
ปพบไปคลินิกเพื่อจะคุยกันแล้วก็หมอจะเป็นคนกลางว่าโอเคอย่างนี้พอไหมเพราะว่าอันนี้เป็นคำถามที่ถามบ่อยบางคนบอกต้องการมากต้องการน้อยบางทีเคยมาถามบอกคุณหมอมียาให้สามีกินไหม
ไปพบหมอ กินให้ลดนะ
ทำไมเลย กินให้ลดอะไรคล้ายๆอย่างนั้นนะแล้วโอเคก็มีเหมือนกัน
ครับ
คือเรื่องของความรักเนี่ยมันไม่ใช่ just อยู่ที่ร่วมเพศไงคือความรักเนี่ยมันก็คือความเข้าใจความอะไรล่ะความ
เอื้ออาทร
ดูแลเอื้ออาทรสำนวนปัจจุบันเนี่ย
ต้อง
เพื่อ
คือต้องมีความเอื้ออาทรต่อกันคล้ายๆอย่างนั้น
ใช้ศัพท์นี้ค่ะ
อ่า
นะอันนี้ประเด็นอยู่ตรงนั้นมากกว่าใช่ไหม
อ่า
ก็คือไม่ใช่ว่าโอเคไม่ใช่ใครอยากจะทำอะไรก็ได้นี่มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะไม่ใช่ว่าใครอยากจะทำอะไรก็ได้เขาก็คือคนทุกคนเนี่ยเราเหมือนกับเราต้องสอนเด็กของเรานะว่าโอเคมันเป็นหน้าที่นะคุณต้องรู้ว่าโอเค ทำอย่างนี้คนอื่นเขาไม่เดือดร้อนถ้าทำอย่างนี้เดือดร้อนนี่ ผิดปกตินะอันนี้ต้องบอกว่าอันนี้ไม่เหมาะสมนะครับคิดว่าไม่เหมาะสมมากกว่า
ครับ ก็ไปลองไปชวนสามีแล้วไปปรึกษาดูนะครับคุณเปิ้ลนะเพื่อจะได้มีความรักแบบบูรณาการ
ไม่ ก็คืออย่างทุกวันนี้นะคะคุณหมอก็คือแบบก็จะมีการพักยกไปกินน้ำไปอะไรอย่างเงี้ยก็จะเข้าห้องน้ำแล้วก็จะไปใช้แบบ ดิฉันก็ไม่รู้จะทำไงบางทีก็ต้องไปใช้วัสลีนช่วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นมันอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ ครับคือมีการหยุดพักในระหว่างด้วยใช่ไหมฮะ
รู้สึกว่ามัน ใช่ ค่ะ
โหนานขนาดนั้นเลย แล้วสามีไม่สามารถที่จะ ถึงจุดสุดยอดพร้อมๆเราภายในเวลาครึ่งชั่วโมงนี้เป็นไปไม่ได้เลยเหรอครับคุณเปิ้ล
คือนานๆครั้งเขาจะเจอเราใช่ไหมคะครั้งแรกเนี่ยก็คือประมาณสักครึ่งชั่วโมงเขาก็จะเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเขาจะมีครั้งที่สองครั้งที่สามต่ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือมันคืออาจจะคือจริงๆแล้วเนี่ยคือฟังดูแล้วเนี่ยคือเรียกว่าคุณโชคดีนะ <laughs> คุณมีแฟนอายุ 48แล้วยังสามารถที่
อืม แต่ครั้งที่สองอะไรอย่างเงี้ยเขาจะนานมากอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
จะมีความสามารถที่จะร่วมเพศได้เพ้ราะว่าธรรมดาแล้วเนี่ย
มีซ้ำๆโอ
หลังจาก40กว่าแล้วเขามักจะไปหาหมอ
ฮะ
วัยทองบอกว่า อยากจะร่วมเพศแต่ว่าไม่สามารถ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหว
จะร่วมเพศได้อันนั้นคือประเด็นมากกว่า